สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลโคเรีย ฟอร์ ยู ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Skin Innovation นะฮะ หรือตัวไข่ล้างหน้าใสนะครับ ตัวนี้จะมีคุณสมบัติของ Magnetic Power นะฮะ ช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น ซึ่งมันจะปล่อยไอออน จำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบ และสนามแม่เหล็ก หนึ่งพันสี่ร้อย ที่ทางเกาหลีคิดค้นขึ้นมาทำให้การไหลเวียนของเลือดและเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิวนะฮะ วัสดุจะทำจากสแตนเลสพิเศษนะฮะ จะทำปฏิกิริยากับน้ำทำให้ ทำความสะอาดรูขุมขน และ ตุ่มพิเศษจะช่วยนวดหน้าในตัวครับ เมื่อฟอกด้วยตัวไข่ตัวนี้จะทำให้เกิดฟองมากยิ่งขึ้นทำให้การไหลเวียนของโลหิตและใบหน้าดีขึ้น กระชับรูขุมขนทำให้รูขุมขนเล็กลงนะฮะ ลดความมันของผิวหน้าด้วยกำจัดเซลล์ที่ตายแล้วบนใบหน้า ซึ่งตัวนี้เวลาเราใช้นวดอ่ะจะทำให้โลหิตหมุนเวียนที่ใบหน้าดีขึ้น เมื่อโลหิตหมุนเวียนใบหน้าที่ดีขึ้น ผิวหน้าจะแข็งแรงและจะทำให้เราแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นครับ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองปลอดภัยมีสิทธิบัตรทางการแพทย์ จากทางประเทศเกาหลีครับ พูดคุณสมบัติมามากครับ มาดูตัวจริงของมันเลยดีกว่าครับผม อ่า เราเปิดกล่องเลยครับ ตัวเครื่องก็จะมีเป็น แมนนวลภาษาเกาหลีนะฮะ ซึ่งทางเราได้แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีผลการทดสอบต่างๆ ว่าได้ผ่านการทดสอบจริงว่ามันได้ผลจริงดีกว่าการล้างมือครับ ตัวตัวกล่องมีแพคเกจจิ้งสวยงามครับผม ซึ่งตัวไข่ก็จะมีแท่นวางให้ในห้องน้ำได้เลย จะมีแท่นวางให้ครับ สวยงาม เป็นพลาสติกอย่างดีครับผม มาดูตัวสแตนเลสกัน จะเป็นปุ่ม พิเศษฮะ ที่เขาออกแบบมาแล้ว ใช้ได้ทั้งนวดหน้านวดตัวครับ ตัวนี้เราซื้อทีเดียวเราสามารถใช้ได้ถึง ยี่สิบ ปีครับ คือซื้อทีเดียวใช้ได้ตลอดนะฮะ ยี่สิบ ปีก็ มันมันไม่พังนะครับผม เพราะมันไม่ใช้เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เลย นะฮะ โอเคครับ สนใจติดต่อที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลโคเรีย ฟอร์ ยู ครับ ขอบคุณมากครับ